หมุนลงมาพอโอเคพอ แล้วก็ตอกปลายสลิงกลับไปนะครับแล้วก็เอาสลิงออก นะครับเสร็จก็ออกนะครับแล้วก็ดึงให้มันสุดเลย โอเคแล้วก็ออก
ถอดออก
ถอดออกเลย
ปล่อยลง
ถอดออกแล้วก็ปล่อยลงไปเลย
ปล่อยลงเลยใช่ไหม
ใช่
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
เดี๋ยวเราจับไว้ก่อนนี่
ระวังมันโดนข้างล่างด้วยนะ
จับก่อน
ระวังมันดีดด้วยนะ อ่ะปล่อยลงไปเลย เสร็จแล้วก็ถอดกิ๊บออกนะครับแล้วก็ถอดสลักออกนะครับถอดสลักออก แล้วก็โยนลงไปเลย
ไปเลยป่ะครับ
เสร็จแล้วเราก็เอาสลิงปลายสลิงอันใหม่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับใส่สลักเข้าไป นะครับแล้วก็ใส่
เดี๋ยวใส่แผ่นก่อน
กิ๊บล็อกนะครับ ใส่กิ๊บเสร็จก็ เอาปลายสลิง หย่อนลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ไปสอดในรอกนะครับแล้วก็ใช้เชือกดึงขึ้นมานะครับ หย่อนสลิงลงไป
อืมไม่ออก
ประคองไว้เลยเด้อ
แล้วก็ใช้เชือกดึงขึ้นมานะครับ ดึงสลิงขึ้นมานะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็เอาสลิงใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ สอดไปสลิงอีกด้านหนึ่งกลับมานะครับ สอดกลับมาก่อนแล้วค่อยใส่หัวใจ สอดมาให้มันโผล่มาเนี่ย ปลายโผล่มาเนี่ย ถึงว่า โอเค แล้วก็ใส่หัวใจ แล้วก็ดึงฝั่งนี้ ดึงฝั่งนี้ให้แน่น
เต็มดึง ดึงสลิง ไปแล้ว ดึงให้แน่นเลย
เอาค้อนตอกมาเลย ค้อนค้อน
เดี๋ยวเขาเลย
เย็ก
เขาลุก
ดูนะครับให้มันลงร่องพอดี
ตัวนี้ก็ค่อยเขาไปใน ความยัง
เอากด เย็ก
ก็หล่นล่น
ระวังมือเด้อ ดูข้างล่างด้วยนะครับให้มันลง ให้มันลงร่องนะครับ อ่ะกดขึ้น
เย็ด กด
กดขึ้น เย็ก ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นเลยยาวเลย ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอ้เต็มพอดีเลย เทคนิคนะครับเอาจาระบีทานิดหน่อยนะครับเพื่ออย่าทามากนะครับ เพื่อให้มันหล่อลื่น ไม่ให้มันเสียดสีมากใส่กาดแล้วก็ เป็นเสร็จพิธีนะครับ